เอาจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่เคยรู้เรื่องไม่ได้ดู สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็มาวันนี้ด้วยแบบความ blank รู้ว่าเป็น comedy ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในละครเวทีที่ผมรู้สึก entertain ที่สุด ตั้งแต่ดูละครเวทีที่ Rachadalai มา ผมชอบมากสนุกมากครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ฉากที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นบนเวทีนี้ เรื่องเนี้ยสิ่งที่มันพิเศษก็คือสีสันของทุกคนไม่มี drop เลย ทุก character น้อง ๆ ทุกคน ผมว่าบนเวทีนั้นอ่ะ มันไม่มีใครเป็น ensemble ทุกคนมันคือคือ part ที่สำคัญคือฟันเฟืองที่สำคัญจริงๆ เก่งมากๆทุกคนเลยครับ ชื่นชมครับ อยากจะให้เปิดใจมาที่โรงละครวันนี้ก็คือหัวโล่งๆเลย แล้วก็สนุกแน่นอนครับผมวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ
ใช่
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอะ
ขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
ยิงฟันหรือยิงมึง อยู่กับวันนี้ เชื่อในคนนี้